สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR CHANNEL กันอีกแล้วนะครับทุกคนนะ ในคลิปนี้นะครับจะมีการแบบว่านำสิ่งที่เป็นควันหลง แต่ก็เป็นดราม่าเล็กๆน้อยๆที่น้องลิซ่าของเราเนี่ยโดนโจมตีมาอยู่ที่ช่วงท้ายคลิปเช่นเดิมนะจ๊ะใครไม่ชอบดราม่าก็ปิดไปนะจ๊ะเพราะมันมีเรื่องของแบบ การเมืองเนี่ยแทรกเข้ามาเล็กๆน้อยๆนะที่น้องลิซ่าของเราไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรแต่มันพวกแอนตี้เนี่ยมันพยายามกระชากน้องลิซ่าของเราเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้นะจ๊ะแต่ว่าก่อนจะไปเรื่องนี้ เราไปดูเรื่องอื่นที่น่ายินดีกันก่อนกันแล้วกันนะจ๊ะแล้วก็ขอแซมนิดนึงมีคนถามว่าแอดชุดเสื้อผ้าที่น้องใส่เนี่ยเป็นยี่ห้ออะไรหรอ ก็มาจากแบรนด์ที่ชื่อว่ายูฮันหวังนะจ๊ะเป็นแบรนด์เสื้อผ้าสตรีในลอนดอนก่อตั้งในปี 2018 ที่ผ่านมาโดยดีไซเนอร์คนนี้เนี่ยได้รับการฝึกจากปริญญาตรีและปริญญาโทสาขาเครื่องแต่งกายที่สตรีที่ Central Saint Martin ซึ่งเขาเนี่ยก็เคยได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 นะจ๊ะจาก L'Oreal Young Talent Award ในปี 2016 เอาเป็นประมาณนี้ก็แล้วกันนะจ๊ะเป็นแบรนด์ที่เขาเนี่ยมีฝีมือได้รางวัลมาเยอะนู่นนี่นั่นละกันทุกคนเนาะซึ่งน้องลิซ่าก็เลือกแบรนด์นี้มาใส่ในรอบนี้นะจ๊ะแล้วเข้ากับ mood เพลงมากๆคือมันมีความหวานมีความเซ็กซี่มีความผู้หญิงผู้หญิงคือใส่แล้วมันมีความแบบลูกไม้ see-through นิดๆเซ็กซี่แบบแบบหน่อยๆอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่เกินงามนะจ๊ะคือดูมีความน่าค้นหามีความแพงอะไรก็ว่าไปจ้าส่วนเรื่องต่อมานะจ๊ะแอดไม่พูดถึงไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่าทีมงาน RCA ที่แอดเนี่ยประกาศไปในวันก่อนเนี่ยเขายังพำนักอยู่ในเกาหลีอยู่เลยจ้าเอ๊ะแอดคิดว่าน้องลิซ่าเนี่ยอัดเพลงแล้วแหละทุกคนหรือว่าทีมงานเดินทางมาที่เกาหลีเพราะว่าน้องลิซ่ามาที่เกาหลีก็เลยจะมาช่วยกันเช็คงานที่ทำไปแล้วหรือเปล่าอันนี้ก็น่าสนใจนะจ๊ะเพราะว่าพำนักอยู่นานเกือบร่วมอาทิตย์แล้วนะก็น่าคิดเหมือนกันว่ารอบนี้เนี่ยจะทำเพลงใหม่หรือว่าทำเพลงเดิมกันแน่แล้วมีข่าวลือกันว่าน้องลิซ่าของเราเนี่ยจะ featuring กับไทล่ามาตั้งนานแล้วนะก็ยังไม่เห็นวี่แววนะจ๊ะว่าจะมาร่วมงานกันยังไงแต่ทีนี้อย่าลืมว่าไทล่าก็เพิ่งมาถ่ายรายการที่เกาหลีกับน้องยองจีของเราเช่นกันนะจ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะหรือว่ายังไงกันแน่นะน่าสนใจไม่น้อยหรือจะเป็นในส่วนของซาบีน่าคาร์เพนเตอร์เหมือนกันเนาะหรือว่าข่าวลือที่จะ featuring กับแม่ Beyonce Taylor Swift อื่นๆอีกหลายคนนะก็ต้องมานั่งลุ้นกันว่าน้องลิซ่าของเราจะได้แบบ featuring กับตัวแม่คนไหนอีกก็น่าลุ้นไม่ใช่น้อยเลยนั่นเองจ้าโอ๊ยตื่นเต้นโว้ยเอาล่ะซึ่ง2ประเด็นหลังเนี่ยแอดก็คิดว่าน่าจะเรียงตามนี้มากกว่าก็คือเจ้าของเพลงอย่างคุณ Rich Nash เนี่ยก็คือนักร้องนำนะจ๊ะวง Sixpence None the Richer นั่นเองเขาก็ออกมาโพสต์ข้อความล่าสุดอีกแล้วประมาณว่าตื่นเต้นแล้วก็ขอบคุณความรักต่างๆที่มีให้กับเพลง Kiss Me ใน Generation ใหม่ที่เขาเนี่ยก็รู้สึกมีความยินดีจริงๆที่น้อง Sabrina Carpenter และน้องลิซ่าของเราทั้งสองคนนะจ๊ะนำเพลงนี้กลับมาร้องใหม่แล้วก็กลับมา interpolation ใหม่นั่นเองนะจ๊ะต้องบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยก็เป็นนักร้อง generation ใหม่ที่น่ารักทั้งคู่และมีความสามารถทั้งคู่ในแบบของตัวเองนะทุกคนในส่วนของประเด็นดราม่านะจ๊ะแอดจะมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะจ๊ะมีโพสต์นึงเนี่ยเขาก็บอกว่าเปิดปี 2024 มาเนี่ยลิซ่าเปิดด้วยการขึ้นคอนเสิร์ตการกุศล Le Gala des Pièces Jaunes นะจ๊ะ ปลายเดือนมกราคม และ Global Citizen Festival ที่เพิ่งเกิดขึ้นล่าสุด ก็เป็นคอนเสิร์ตการกุศลทั้งคู่นะจ๊ะ ที่สำคัญเลยลิซ่าไม่รับค่าตัวใดๆ แถมจ่ายเองพาทีมแดนเซอร์ขึ้น perform อย่างสมบูรณ์แบบมากที่สุดในงาน เพื่อให้แฟนๆที่เสียเงินมาดูคุ้มค่าที่สุด และผู้จัดก็เอาเงินเหล่านี้ไปช่วยเหลือเด็กๆ ที่ได้รับผลกระทบจากความลำบากในที่ต่างๆ ตั้งแต่ในกาซาที่เด็กๆได้รับผลกระทบมากมายจากสงคราม ไปจนถึงเด็กๆในซูดาน แต่ก็มีติ่งไทย อินเตอร์ หัวใจเกาหลีคลั่งรักจำนวนหนึ่ง ส่งความเกลียดชังใส่ลิซ่าอย่างร้ายแรง เพียงเพราะ backing track ที่ดังเกินไปในคลิป ไม่เพียงเท่านั้นยังสร้าง fake news ยอดรีเป็นแสนใส่ร้ายโยงให้ลิซ่าไปเอี่ยวประเด็นอ่อนไหว เพื่อหาพวกมาทำลายน้อง บอกว่าลิซ่าเป็นซอน สนับสนุนอิสราเอลไปอีก ลามด่าไปถึงแม่น้องใน IG ต่างๆ ก็ได้แต่ขอให้ผลบุญที่ลิซ่าทำครั้งนี้ ส่งผลให้ลิซ่าเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป และให้ติ่งที่คิดทำลายน้องจงพังทลายไปในที่สุด เอาเป็นว่าแอดจะไม่ขอลงรายละเอียดอะไรนะจ๊ะ เพราะว่าทางโพสต์เนี่ยก็น่าจะเป็นการอธิบายให้เห็นชัดเจนกันแล้ว แต่ก็ต้องบอกว่านี่คือสิ่งที่น้องลิซ่าของเราต้องเจอนะจ๊ะ แต่ว่าถามว่าน้องลิซ่าของเรามีเวลาไปสนใจไหมก็น่าจะไม่มีแหละ แต่ยังไงก็ต้องมาชี้แจงแล้วก็มาดูประเด็นนี้กันสักเล็กๆน้อยๆนะจ๊ะ ในขณะที่ผู้หญิงคนหนึ่งตัวเล็กๆเนี่ยกำลังทำงานอย่างแข็งขันเพื่อสู้เพื่อภาพลักษณ์ทั้งของตัวเองทั้งทวีปเอเชีย ทั้งคนที่มองคนไทยให้ใหม่เปลี่ยนใหม่ขึ้น แต่มีติ่งไทยบางคนหรือแบบอินเตอร์เนี่ยที่ยังดูถูกน้อง แล้วก็ยังพยายามหาช่องทางโจมตีไม่ว่าจะเป็นเรื่อง lip sync เรื่องนู่นนี่พอ backing track มันดังไป ถึงจะหาวิดีโอต่างๆ จาก fancam มายืนยันอะไรก็ตามมันก็จะพยายามหาทางอื่นเนี่ยโจมตีน้องลิซ่าของเราอยู่ดีจ้า แต่ว่าสุดท้ายแล้วนั้นสิ่งที่น้องลิซ่าทำคนทั่วโลกเขาเป็นจำนวนมากๆกว่า 99% เนี่ยโดยเฉพาะคนที่เขาอยู่ที่หน้าเวทีที่เขาเสียเงินเข้าไปเนี่ยเขาจะยิ่งเข้าใจน้องลิซ่าของเรามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะจ๊ะ โดยแอดเนี่ยจะขอชื่นชมอีกครั้งหนึ่งแล้วว่าน้องลิซ่าของเราโอ้โหผ่านเกาหลีมาได้นะ เพราะฉะนั้นแอนตี้ระดับทั่วโลกอินเตอร์อะไรก็ตามทีนะจ๊ะแอดก็มั่นใจว่าน้องลิซ่าของเราจะผ่านไปได้แน่นอน เพราะว่าชาวลิลลี่แล้วก็ศิลปินคนอื่นๆ หรือว่าแม้กระทั่งคนใหญ่คนโตเนี่ยก็ออกมายอมรับน้องลิซ่ากันมากมายก่ายกองถึงความสามารถความอดทน ความสู้ชีวิตหรืออะไรต่างๆ ที่แบบว่าเฮ้ยถึงคนจะว่าจะด่ายังไงแต่น้องลิซ่าไปแสดงโชว์นี้อย่างเต็มที่ทุกครั้งแม้จะไม่ได้เงินสักบาทเลยนะจ๊ะเพียงหวังแค่ว่าจะได้ช่วยการกุศลนั่นก็ยิ่งแสดงว่าน้องเนี่ยไม่ได้เห็นแก่เงินแต่น้องเนี่ยแสดงเพื่อให้รู้ว่าหนูมีความสามารถหนูคู่ควรกับสิ่งที่ควรจะได้หนูเป็นแม่เหล็กที่แบบว่าสามารถดึงโซเชียลได้เป็นหลักล้านทวิตเตอร์บ่อยครั้งหรือไปปรากฏตัวที่ไหนก็เป็นกระแสไปหมดรู้ว่าตัวเองเป็นจุดสนใจรู้เป็นไอดอลเป็นตัวอย่างที่ดีได้แสดงโชว์เต็มที่ทุกครั้งออกมาได้อย่างสวยงามนะจ๊ะแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วโลกในการเดินตามเส้นทางของน้องในการแบบเป็นไอดอลอะไรก็ตามทีที่แบบจะสามารถสร้างความสุขได้ต่อยอดไปอีกเรื่อยๆและอีกอย่างหนึ่งการไปการกุศล2งานใหญ่ขนาดนี้เนี่ยคนดูเยอะขนาดนี้นะจ๊ะน้องต้องเสียเงินจ้างแบบว่าในส่วนของแดนเซอร์เสื้อผ้าหน้าผมแต่น้องก็มั่นใจว่าฝีมือแล้วก็ความตั้งใจของน้องเนี่ยมันจะสามารถซื้อใจคนดูได้ด้วยการที่แบบแสดงฟรีๆนี่แหละแต่น้องใช้การแสดงที่เต็มที่ทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้คนดูรู้สึกว่ามีความ hype มีความสนุกแล้วก็ได้ความสุขกลับบ้านไปอย่างแน่นอนนั่นเองจ้า ก็คือพูดสั้นๆว่าใช้ความสามารถในการซื้อใจไม่ได้ใช้แต่แบบว่าองค์กรธุรกิจอย่างเดียวในการหาเงินแต่น้องจะใช้ความจริงใจให้คนเนี่ยเข้ามาอุดหนุนแล้วก็สนับสนุนน้องเองโดยความเต็มใจเพราะว่าศิลปินที่มีคุณภาพคิดดีทำดีแบบนี้ก็ไม่ได้หาง่ายๆบนโลกนี้นะจ๊ะและสักวันหนึ่งสิ่งที่น้องทำทุกวันนี้จะไปทำให้น้องเนี่ยยืนอยู่ในจุดจุดเดียวกับตัวแม่ตัวพ่อหลายๆคนในวงการไม่จะเป็นแบบแม่บิยอนเซ่แม่เทเลอร์สวิฟต์เคที่เพอร์รี่อะไรก็ตามทีนะจ๊ะและน้องเนี่ยจะยืนไปอยู่จุดนั้นที่ในอนาคตคนก็จะต้องเรียกว่าลิซ่าตัวแม่อีกคนหนึ่งอย่างแน่นอนจ้าแบบเต็มปากเต็มคำเพราะฉะนั้นกำลังสำคัญที่สุดของน้องก็คือลิลลี่เสียงพวกเรานะจ๊ะไป stream กันเดี๋ยวนี้อะกลับมาฟังแล้วก็กลับไป stream ต่อกลับมาฟังแล้วก็กลับไป stream ต่อนะทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นเพลง Rockstar New Woman แล้วก็ Moonlit Floor กันด้วยนะจ๊ะนี่แหละก็สำหรับคลิปนี้แอดก็น่าจะพูดครบจบทุกประเด็นแล้วนะไม่รู้ว่าพูดดีหรือเปล่านะจ๊ะแต่ก็พูดมาจากใจนะทุกคนนะก็หวังว่าทุกคนจะคิดแบบเดียวกันเนาะทุกคนสนับสนุนใครซื้ออะไรไหวก็ซื้อใครแบบสนับสนุนทางการปั่นวิวก็ปั่นวิวนะจ๊ะใครสนับสนุนได้ทุกทางก็จัดกันไปเลยจ้า ก็สำหรับคลิปนี้มากันประมาณนี้แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีจ้า
Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor. Lift your open hand, strike up the band and make the fireflies dance. Silver moon sparkling. So kiss me.